โอละนอ โอละนอ ใจจอยเล่าข่าวบ้านบ้านเราข้างไทยบ้าน
สวัสดีครับพี่น้องครับพ้อกันคือเก่ากับคนส่องไพรนะครับกับผมพีรชัยวงศ์เลิศและพ่อใหญ่จอยครับ มื้อนี้นะครับขอนำท่านนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาเบิ่งเข่านะครับ ผมทดลองเฮ็ดเข่านะครับตัดนะครับตัดเข่าสองรอบครับนะที่กำลังเห็นผมตัดรอบที่สองนะครับรอบแรกก็ตัดไป นะครับห่างจากนี้ไปประมาณเดือนหนึ่งครับ อันนี้รอบที่สองก็มาตัดอีกนะครับ เป็นอย่างนี้ตัดเข่าครับก็เพื่อว่าหนึ่งบ่ต้องการให้หญ้ามันเกิดนะครับ อันที่สองก็คิดว่าถ้าเข่ามันใหญ่ขึ้นมามันสิบ่ล้มอันที่สามก็คิดว่าการตัดเข่านี่เฮ็ดให้นะครับ ต้นเข่าสะสมอาหารได้นะครับ แล้วก็เฮ็ดให้รวงใหญ่ นะครับ แล้วก็สำคัญที่สุดก็คือต้นแข็งแรงนะครับนี่ที่ผมสิพามาเบิ่งครับ นี่ต้นเขาตัดไปแล้วได้ประมาณ4มือครับนี่4มือครับนี่ต้นก็จะเป็นจังซี่แหละครับ สวยงามอยู่ครับเนี่ยนี่คือ เขาที่ตัดเป็นเขามะลิ105ครับเขามะลิ105นะครับอยู่หมู่เก้าบ้านไผ่รัตนบุรีสุรินทร์ครับนี่นะครับเห็นว่าใบแข็งแรงครับใบแข็งแรงผมเปรียบเทียบกันครับระหว่างแป้งที่ตัดกับบ่ตัดนะครับตามที่เคยนำเสนอพี่น้องไปแล้วหลายหลายคลิปนะครับอันนี้เป็นคลิปที่ ตัดเทือที่2ครับนี่เป็นโค่นครับนี่ระดับน้ำ ใบตกลงไปนะครับก็ซอยปกป้องปิดนะครับ บ่ให้ เกินว่า เป็นปุ๋ยนะครับลงเป็นปุ๋ยแล้วก็แสงสว่างซองฮอดนะครับซองสอดนะครับใบก็บ่หนาเกินไปนะครับนี่คือการตัดเข่าในเทือที่2ครับ ถ้าพี่น้องแนมทั้งเทิงครับแนมมุมสูงครับนี่โปร่งครับโปร่งก็คือหมายความว่าแสงมันส่องถึง นะครับขณะที่ใบตกลงไปกับนะครับปิดปกหญ้านะครับหญ้าบ่ได้เกิดนะครับนี่ยามแรงแนมมากก็สิงามจังซี่นะครับซ้ายมือครับเห็นบ่ครับนั่นที่แนมเห็นก็คือบ่ทันได้ตัดครับคือตอนนั้นบ่ได้ตัดเอาแม่นบ่ทันได้ตัดนะครับอันนั้นก็2ไร่คือกันอันนี้ก็2ไร่ นะครับ ใส่ปุ๋ยนะครับเคมีนะครับสูตรเดียวกันนะครับระยะท่อกัน นะครับเพื่อสิเบิ่งผลผลิตครับเพื่อนี่ต้องการเบิ่งผลผลิตครับ อยู่ที่หมู่เก้าบ้านไผ่รัตนบุรีเฮานี่นะครับนี่แป้งนี่ก็เบิ่งนะครับก็ช่วงนี้ก็เป็นที่ประทับใจอยู่นะครับแต่ก่อนหญ้าหลายคักครับหญ้าหลายนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งใกล้ๆครับ นี่นะครับซ้ายมือแปลงบ่ทันได้ตัดครับขวามือในแปลงที่ตัดนะครับตัดรอบที่2นะครับตัดรอบที่2นะครับถ้าปล่อยไว้บ่ได้ตัดก็สิสูงเท่ากันนี่แหละครับพี่น้องครับ นำเบื้องด้านหน้าครับติดทางนะครับติดทางนี่ครับนี่เห็นเนาะ นะครับใหญ่ขึ้นมาแล้วตัวนี้ออกห่วงเลยครับพี่น้องครับ ช่วงนี้ตากดอกเลยครับ ตากดอก กำลังตากดอกออกมานะครับ ออกฮวงกระป๋องกระแปง ก็งามแต่ครับ ฮวงใหญ่ เห็นว่าฮวงใหญ่อีหลีครับ ก็ชื่นอกชื่นใจอยู่นะครับ เพราะว่าเห็นข้าวนะครับ มะลิ 105 ปีนี้นะครับ ตัดสองเทื่อนี่ก็เม็ดออกมางามนะครับ สม่ำเสมอเด้ครับพี่น้องครับ เบิ่งโอ้ชื่นใจนะครับ ยืนเบิ่งกับพุ้นละนะครับ ก็ท่วมหัวคือกันนะครับ เบิ่งดอกครับ นี่กำลังตากดอกครับ กำลังตากดอกนะครับ นี่เป็นมะลิ 105 ครับ นี่อยู่ติดคันแทนะครับ เม็ดใหญ่ครับ ใหญ่กว่าทุกปีครับ ที่เห็นนี่นะครับ ก็สวยงาม อันส่วนหนึ่งก็คือน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ครับ เกิดการระบายน้ำที่ดีครับ นี่ครับแนมนะครับ ซึ่งโพนครับ แนมลงไปครับ นี่หม่องที่เคยตัดไปแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังออกฮวงครับ ออกดอก กำลังตากดอกว่าซั่นเถาะนะครับ กำลังตากดอกขึ้นมาแล้วนะครับ ยามค่ำนะครับ ยามเช้ายามแลง โอ้ย อ่อนซ้อนครับ ข้าวปีนี้ ผู้ข้าก็แอบดีอกดีใจนะครับ ปลื้มอกปลื้มใจอยู่ปีนี้นะครับ เฮ็ดข้าวก็ว่าแต่บ่สบครับ เพราะหญ้ามันหลายนะครับ หญ้ามันหลายคักหลายแน่ แต่หลังจากตัดไปแล้วนะครับ ขึ้นมาแล้วก็แซงหญ้า หญ้าบ่มีนะครับ ออกฮวงออกโตดเอ็นเต้นอยู่นะครับ แต่ข้าวก็งามกันทุกผู้ทุกคนนะครับ ปีนี้ครับพี่น้องครับ <laughs> อยู่ท่งไฮ่ท่งนาแถวบ้านไผ่รัตนบุรีนี่นะครับ น้ำท่าดีนะครับ อุดมสมบูรณ์ดีนะครับ ย่างไปหม่องใดครับ เบิ่งแต่ครับ ตากดอกนะครับ กำลังตากดอกมาแล้วครับนี่ โอ้ย อ่อนซ้อนครับ อ่อนซ้อนนะ คิดว่าสิลืมตาอ้าปากได้แน่อยู่ตินี่ สองไฮ่ครับ เฮ็ดสองไฮ่เอาไว้อยู่ไว้กินนะครับ เบิ่งครับ นี่ดอกข้าวครับ มะลิ 105 โอ้ย งามงามครับ อ่อนซ้อน อ่อนซ้อนนะครับ ปลื้มใจกับเจ้าของอยู่ กับหลาน ถุงเงินก็มาท่งยามใดก็ดีอกดีใจไปนำกันนะครับ ก็ถ้าได้สะเบิ่งผลผลิตแหละครับพี่น้องครับ ว่าปีนี้สิได้จักกระสอบนะครับ ผลผลิตสิสูงขึ้นกว่าเก่าบ่นะครับ ก็ส่วนหนึ่งก็เกินว่าตายนะครับ เดี๋ยวไปติดตามนำกันครับ ว่าจะเป็นจั่งใดแน่ พี่น้องเอ้ย ดีใจบ่ทันได้ปานใด เบิ่งครับ ลมมาครับ ลมมา วางคืนวันที่ 19 พักนี้ ตื่นเช้ามา โอ้ย เอเตนอาตานนอนหมอบราบคาบแก้ว ข้าวที่ผู้ข้าว่างามงามครับ โอ้ย อุตส่าห์สิไว้อวดหมู่อวดพวกนะครับ นั่นล่ะนอนหมอบราบคาบแก้วหมดครับ ลมมาครับ ลมมาเทื่อเดียว นอนเอ็ดเมียเอ็ดเปงเอ็ดเต็ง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  นอนหมอบราบคาบแก้วไปหมด หมอบเอ็ดเปดอาตาดเป็นหน้ากองครับพี่น้อง เบิ่งแต่ละนี่จากที่สวยๆงามๆ นี่ขนาดตัดเทื่อที่สองเลยครับพี่น้อง นี่ตัดเทื่อที่สองเลย โอ้ย จะแม่นปานงัวเลียเอาโลดนะครับ แปนแอดแตดเอาโลด โอ้ย ราบเป็นหน้ากลอง นี่เรียกว่าราบพนาศูนย์ ราบเป็นหน้ากลอง โอ้ย อ่อนซ้อน อ่อนซ้อน โอ้ย จักสิว่าจั่งใดละชีวิตชาวไร่ชาวนาเฮา จักสิพ้อหยังให้อยู่ใต้ฟ้า จะกลัวอะไรกับฝนนะครับ ยามมันมาแต่ละนี่ เห็นบ่นะครับ นอนเอ็งเป่งเอ็งเป่งเลยบัดนี้ โอ้ย ถุงเงินสิว่าจั่งใดน้อ เงาะก็เมือบ้านไปแล้วนะครับ เงาะแห่งอ่อนซ้อนเขาเงาะ เอ้ย เบิ่งครับพี่น้องครับ เหลือใจกันบ่ เหลือใจกันบ่ เหลือตนกันบ่ พี่น้องผู้คนบางคนก็เป็นอย่างสิคือกันนะครับเป็นหลายครับเป็นหลายล่มมาบางหันนะครับประมาณ 80% นะครับของพี่น้องนะครับแถวนี้ นะครับเบิ่งจระนี่เอ็นเตนอันตานลมนะครับ นี่ปานเกาะนะครับนี่เบิ่งแต่ละทางลมเพิ่นมาเพิ่นแป้นหมอปราบขาบแก้วอุตสาห์คุยนะครับคุยคักคุยแน่ว่าโอ้ยสิบ่ล่ม นะครับอุตสาห์ตัดตั้งสองเทื่อโอ้ยพี่น้องอะไรก็ไม่แน่นอนครับกับชีวิตนะแม้กับธรรมชาติก็ไม่แน่นอนโอ้ยอย่าเบาอีหยังเลยเด้อชีวิตไม่มีอะไรที่ไม่แน่นอนอะไรก็ย่อมเกิดขึ้นได้ครับโอ้ยเป็นตาอ่อนซ้อนครับพี่น้องโอ้ยผู้ขา ยามมาเบิ่งเขาแล้วก็ บ่อยากปากเลยมื้อนี้นะครับใส่ขาสั่นมาเบิ่งเขาในเบิ่งแต่ละพี่น้องนะครับอกอ่างนำบ่ชีวิตชาวไร่ชาวนาเนี่ยมันลำบากลำบนขนาดไหนก็สิได้เขานะครับโอ้ยแถบน้ำตาตกแล้วครับนี่ สิฟื้นมาได้จะได้แล้วครับพี่น้องว่านี่ สิไปซอยยกมากก็บ่ได้นะครับต้องอาศัยแดดให้เพิ่นฟื้นขึ้นนะครับโอ้ยปวดหัวแห้งนะครับอุตส่าห์คุยอุตส่าห์อวดพี่อวดน้องเอ้ย จังใดก็เบิ่งกันเอาเด้อพี่น้องเด้อ นะครับให้ความเมตตาต่อกันนะครับอย่ามาสมน้ำหน้ากันก็พอ <laughs> โอ้ยจักสิมีหยังให้สมน้ำหน้าเด้อครับค่อยก็ได้ นะครับมันถิ่มไว้พ่อเหาะในกลางเกาะเนี่ย เบิ่งกันเอาพี่น้องหลายผู้หลายคนก็เป็นคือกันครับ ต่างฝ่ายต่างให้กำลังใจซึ่งกันและกันนี่อยู่กับธรรมชาติครับอยู่กับธรรมชาติ นะครับจักสิว่าจะได้ผู้ชาต้องสู้สู้สู้ต่อไปนะครับ จักสิว่ากันจังใดเอาลุยกันต่อไปนะครับนี่ส่วนหนึ่งครับเดี๋ยวไปถามท่านผู้ใหญ่ปิยะไม้ทองครับท่านเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับท่านจะให้คำแนะนำว่าจังไดเรื่องการเฮ็ดข้าวเฮ็ดนานะครับเฮาจะยึดหลักแบบวิถีเก่าดั้งเดิมบ่ได้นะครับต้องมายึดแบบวิถีใหม่ๆสมัยใหม่แน่ นะครับเฮ็ดจังไดข้าวเฮาสิบ่ล่มนะครับล่มมากก็ล่มทุกเทื่อทุกเทื่อนะครับนี่หม่องนี้หม่องร่องล่มเลยนะครับนี่ เดี๋ยวไปถามท่านผู้ใหญ่นะครับปิยะไม้ทองเราสิบอกให้ฟัง นะครับถึงเรื่องการเตรียมการเฮ็ด ข้าว นะครับปลูกข้าวเฮ็ดข้าว นะครับเฮ็ดจังได๋สิบ่ล่ม นะครับเฮ็ดจังได๋สิ ได้กินกันนะครับแล้วก็ต้องรู้เท่าถึงกับภัยธรรมชาตินะครับโอ้ยเบิ่งแต่ละของผู้ขานะครับเนี่ยมันนอนงามๆเลย ถุงเงินเอ้ยลาเอ้ย ตามันจะแม่นมาอ่อนซ้อนเอาแต่ บ่อยากไปหน้าพ่อเทือแล้วบัดนี้ เบิ่งแต่ละนี่ นี่มุมสูงครับพี่น้องมุมสูงภาพมุมสูงเรื่องแต่มันนอน สิลุกได้บ่ละอีหลา ปีหน้าว่าสิลองเปลี่ยนพันธุ์เขาเบิ่งอาจจะเป็นกข15นะครับนี่เบิ่งเพิ่นนอนเองเบ่งเบ่งเดียวถุงเงินมากก็สิเอาหมอนมาห้องให้นอนที่นี่ โอ้ยนอนนอนนออ่อนซ้อนอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนเหลือใจเด้ นะครับอุตส่าห์ทนุถนอมมาอย่างดี เอา ก็ถ้าเบิ่งมันสิได้จักเม็ดจักกระสอบก็ถ้าเบิ่งต่อไปฟังผู้ใหญ่เล่าเว้าครับ
หลายครับหลายหลาย เกือบเบิดทุ่งก็ว่าได้ล่ะครับ เพราะว่าเหลือส่วนน้อยที่มันเหลือ
มันเป็นจั่งใดมันเกิด
มันเกิดจาก คือมันเขากำลังออกรวงมันก็เลยฝนมา ฝนมาก็เลย มัน ฝนก็มาแฮงนำเมื่อวานนี่ก็เลย เกิดการล้มปูสาด บางเจ้าก็ปูไว้เบิดงานเบิดนาก็มีบางเจ้าก็เป็นครึ่งหนึ่งต่อครึ่งละเหลือก็เหลือน้อย ส่วนมากสิเหลือน้อย สิเหลือจากที่มันล้มแล้ว
จักเปอร์เซ็นต์ของพี่น้องเฮานี่ในหมู่ก็ที่เขาเฮาล้มไปนี่
โอ้ยคัน100%ก็อยู่ประมาณ 80% ที่บ่ล่มอะครับ เอ้ยเหลือ 20% ครับ
ที่บ่ล่ม
ประมาณเหลือประมาณนั้นละ 20% ที่มันเหลือบ่ล่ม
เขาล่มเนี่ยมันมีผลเสียหยังบ่บัดนี้กับการออก
มันผลเสียมันก็โอ้ยมันหลายอย่างเลยครับ ตอนล่มนี่จักมันสิตากดอกได้บ่ได้ช่วงนี้มันกำลังออกดอก ตากดอก แต่ฝนก็มาคือสิ เม็ดสิบ่เต็มที่ดอกคันเต็มก็สิได้ครึ่ง แต่เวลาเกี่ยวอีก มันก็เกี่ยวยากบัดนี้เกี่ยวก็บ่ได้ตามที่คาดการณ์ดอกว่า 100% ก็สิประมาณเอา 70% ที่สิได้นอกนั้นก็สิได้ มีแต่เฟืองล่ะ ครับ เพราะว่าข้าวมัน ดูแล้วว่าข้าวมันก็งามงามแต่บ่ได้เม็ดครับที่ ว่าคิดว่ามันสิบ่ล่มปานนี้มาเจอฝนมื้อเดียวไปเบิด
มันเกิด <coughs> ขึ้นจักโมงเมื่อวาน
มื้อวานประมาณบ่ายโมงครึ่งครับที่ฝน
บ่ายโมงครึ่งโอ้
ครับครับ
<coughs> คิดว่ามันสิมาอีกบ่ล่ะนี่
โอ้ยว่าพายุหัววันที่21นี่แม่นบ่นี่18ถึง21
ปากบ่การเป็นชีวิตชาวไร่ชาวนาเฮานี่
โอ้ยเบิดแต่ลำบาก
เป็น
จัก อันไหนต้นทุนทุกอย่าง เวลาเก็บเกี่ยวก็บ่มีกำไรหยังเหลือแค่ได้กินนะครับ
อืม
ชาวนามันบ่ได้อิหยังคือแค่ได้กินแล้วก็ ฝากพี่ฝากน้องเล็กๆน้อยๆแค่นั้นล่ะ สิให้มีผลกำไรบ่มีดอกคันราคาข้าวบ่ อยู่แบบเก่าที่ผ่านมาที่ปีสองปีที่ผ่านมาน่ะราคาข้าวส่ำนั้นก็อยู่บ่ได้ล่ะชาวนาเบิด
อืม
คือค่ารถเกี่ยวรถไถค่า ปุ๋ยค่า เมล็ดพันธุ์นี่ก็เบิดแล้ว ต้นทุนมันเบิดแล้ว <laughs> บ่เหลืออิหยังล่ะ
อืม <coughs> นี่ชีวิตชาวนาเฮาเนาะ
ครับชีวิตชาวนาของเราเป็นอย่างนี้ล่ะ
อ๋ออ่า
ตัวนั้นของท่านบ่เท่าใดดอก
อืม
โอ้ยหว่านข้าว
อย่าหว่านที
ผมคิดว่า ผู้แน่ก็หว่านข้าวที่ได้หลายมันแม่นอยู่นาปังครับแต่นาปีนี่ห้ามเลย
อืม
คือที่เกษตรเขาวิจัยออกมาแล้วไร่หนึ่งไม่เกิน15 กิโลต่อไร่หว่านข้าวนาหว่านเลย แต่หมู่เฮาซัด30-40 กิโลต่อไร่มันก็เลยเฮ็ดให้ ให้ข้าวมันหนาแฮงแล้วก็ผลกระทบคือการล้มนี่แหละ
อืมอันนี้มีส่วนบ่ข้าว
ครับ ครับมีส่วนเพราะว่าข้าวมันบ่แข็งแรงคือต้นมันสิน้อย
อืม ส่วนที่น้อย
ครับบ่คือข้าวห่างๆ
อืม
ถ้าคิดว่า ปีต่อไป คันนาหว่านก็เฮาก็ สั่งกิโลเอาเลย ว่า
อืม
เฮาเผื่อไว้จัก5 โลเอาเขาให้เกษตร15 โลเฮาเอา20 โลเผื่อไว้แค่นั้น
อืม 15 โลต่อไร่อืม
ห้ามเกินนั้น เกษตรคือเขาให้แค่15 โลต่อไร่ ที่เขาคัดมาแล้ว
อืม
เฮาก็ต้องเฮ็ดคือเขาเฮาคัดเขาเฮาเป่าแล้วก็สั่งออก้มาเลย
ต องอิงวิชาการแน่เนาะต่อไปนี่เนาะ
ครับ ครับผม
บ่ซั้นเราก็บ่ทนแต่พ้อแต่แนว
บ่โปแต่ไอ้นี่ล่ะ
อ๋อ
ผลกระทบแบบนี้
อ้าวฟังผู้ใหญ่บ้านเล่าเว้านะครับ ก็น่าสนใจนะครับน่าสนใจอยู่ติดตามกันไปครับพี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่งตามที่ผู้ใหญ่เล่าเว้าให้ฟังเบิ่ง นะครับ เพื่อมันแก้ปัญหาได้นะครับอ้าวสำหรับมื้อนี้คนส่องไพรลาไปก่อนครับ ให้มีความสุขกันทุกผู้ทุกคนครับ
ข่าวไทยบ้าน